เรื่องของบอร์ดประกันสังคมมีความสำคัญกับชีวิตเราแค่ไหนนะคะวันนี้เรียนเชิญคุณมาลากาลัญ ห่อประทุมผู้ตรวจราชการกรมสำนักงานประกันสังคมและรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมมาอยู่กับเราที่นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณเอค่ะ
สวัสดีค่ะท่านรองโฆษกค่ะขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ให้เกียรติมาถึงรายการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
มาอธิบายเพราะว่าหลายคนเนี่ยดิฉันเชื่อว่าหลายคนไม่ว่าจะอยู่ในระบบหรือนอกระบบ
ค่ะ ค่ะ
เราทุกคนมีประกันสังคมนะ
ค่ะ
เป็นเหมือนห่วงยางชูชีพช่วยชีวิตเวลาที่เราเจอมรสุมเวลาเจอภัยอะไรต่างๆเนี่ยที่มันเกิดความไม่แน่นอนกับชีวิตเนี่ยนะคะทีนี้ประกันสังคมตอนนี้คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลายคนอาจจะได้ยินคำว่าบอร์ดประกันสังคม
ค่ะ
มีความสำคัญอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาคุยกันแล้วยังมีประเด็นที่ว่าเดี๋ยวปี 2569 เราจะต้องมีการเลือก
ค่ะ ค่ะ
บอร์ดประกันสังคมหรือว่าคณะกรรมการประกันสังคมชุดใหม่ให้ท่านรองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมที่มาว่าทำไมเราจะต้องมีคณะกรรมการประกันสังคมชุดนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ขอบพระคุณนะคะก็ขอบคุณทางรายการด้วยที่ให้ทางสำนักงานประกันสังคมมาออกรายการเพื่อที่จะมาชี้แจงแนะนำนะคะแล้วก็สร้างการรับรู้สำหรับบอร์ดประกันสังคมก่อนอื่นค่ะสำนักงานประกันสังคมจัดตั้งมาปีที่35แล้วปีหน้าก็36นะคะแต่ธันวาแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สำนักงานประกันสังคมเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ มีภารกิจค่อนข้างใหญ่นะคะใหญ่ในลักษณะว่าต้องดูแล
อื ม
ให้ความคุ้มครองสิทธิประโยชน์นะคะให้กับผู้ประกันตนลูกจ้างนะคะซึ่งประกันสังคมเนี่ยค่ะก็มีกฎหมาย2ฉบับก็คือพระราชบัญญัติประกันสังคม2533และพระราชบัญญัติประกันเงินทดแทน2537ค่ะ
อืม ค่ะ
สิ่งที่ประกันสังคมจะดูแลก็คือในเรื่องของ ลูกจ้างผู้ประกันตนจะต้องมีความอยู่เป็นอยู่ดีนะคะในเรื่องของสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับก็คือมี7กรณีนะคะ7กรณีทีนี้มาดูนิดนึงค่ะจำนวนของนายจ้างที่อยู่ในความรับผิดชอบของประกันสังคมก็มีประมาณ
อืม ค่ะ
500,000 กว่ารายนะคะ 500,000 กว่ารายเนี่ยนะคะคุณเอแต่ผู้ประกันตนประมาณ24ล้านคนทีนี้ผู้ประกันตน24ล้านคนก็จะมีแยกเป็น3มาตราค่ะเป็นมาตรา33ประมาณ12ล้านคนเศษ
โอ้ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 33ก็คือเป็นผู้ที่ทำงานอยู่ในระบบ
ฉันอยู่ในนายจ้างนะอยู่กับนายจ้างนะคะมาตรา39ก็คือออกจากนายจ้างแล้วอยากจะอยู่กับประกันสังคมให้ประกันสังคมดูแลก็คือสมัครใจก็มีประมาณ1,600,000
อืม ประกันตนเองอืม
คนนะคะส่วนกลุ่มสุดท้ายก็คือมาตรา40นะคะก็เป็นผู้ประกันตนอิสระ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีประมาณ11ล้านคนค่ะนี่อันนี้ก็คือเป็นภารกิจของสำนักงานประกันสังคมทีนี้เรามาดูนิดนึงค่ะว่าในการที่เราจะมีการจ่ายสิทธิประโยชน์7กรณีได้นั้นเกิดจากอะไรคะมีการจัดเก็บเงินสมทบก็คือกองทุนประกันสังคม
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้กองทุนประกันสังคมก็จะมีสำนักงานสังคมที่จะดูแลแต่มีองค์กรค่ะหนึ่งองค์กรที่สำคัญสำหรับสำนักงานประกันสังคมก็คือคณะกรรมการประกันสังคมนะคะคณะกรรมการประกันสังคมคือใคร
อืม
เป็นกรรมการลักษณะไตรภาคี
อา
มี3ฝ่ายกันท่านคุณเอนะคะ
ค่ะค่ะ
1รัฐบาล
อืม
นะคะเป็นภาครัฐ2ผู้แทนนายจ้าง3ผู้แทนผู้ประกันตน รัฐบาลนะคะรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยมี 21 คนนะคะ3 ฝ่ายฝ่ายละ
อืม
21 คนนะคะ
ค่ะ
รัฐบาลเนี่ยค่ะก็จะเป็นสิ่งที่เป็นกรรมการโดยตำแหน่ง
อาค่ะ
โดยชุดนี้เนี่ยจะมีท่านปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานนะคะท่านเลขาธิการเป็นกรรมการและเลขานุการนะคะแล้วก็จะมีอีก5หน่วยงานก็จะมีสาธารณสุขกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณนะคะแล้วก็ผู้แทนมหาดไทยผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทีนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ทราบแล้วนะคะว่ามี3ฝ่ายคำถามต่อไปคือว่าแล้วผู้แทนนายจ้างและผู้ประกันตนเนี่ยค่ะเขาจะมาอยู่ในระบบประกันสังคมได้อย่างไรนะคะคุณเอ
อืม อืมหมายถึงว่าจะ
เข้ามาอยู่ได้ยังไง
เข้ามาเป็นบอร์ดได้ยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันก็มีที่มาที่ไปอย่างนี้ค่ะว่า21คน7คนนี้แน่นอนส่วนอีก14คนฝ่ายละ 7ค่ะก็ต้องย้อนกลับไปค่ะว่าในปี
ค่ะ
2558 พระราชบัญญัติประกันสังคมมีการบังคับใช้ฉบับที่4ต้องเรียนนิดนึงค่ะว่าเราบังคับใช้ตั้งแต่ปี
อืม ค่ะ
33 พอมีการปรับปรุงแก้ไขมาเรื่อยๆในปี 2558 20 ตุลาคม 2558 ก็มีการแก้ไขนะคะว่าที่มาของผู้แทนนายจ้าง
ค่ะ
และผู้แทนของผู้ประกันตนมาจากการเลือกตั้ง
อื
คุณเอเข้าใจคำว่าการมาจากการเลือกตั้งนะคะ
ม ค่ะ
ว่าการเลือกตั้งก็คือเป็นเรื่องของการมีการส่วนร่วมเข้ามาในระบบประกันสังคมนะคะโดยที่การมีส่วนร่วมนั้นจะต้องคำนึงถึงหลักมีการส่วนร่วมอย่างแท้จริงของฝ่ายนายจ้างผู้ประกันตนค่ะ
ค่ะ อืมก็คือใครที่อยากจะเข้ามาเป็นบอร์ดก็คือจะต้องมีการเหมือนสสอะพูดง่ายๆเสนอตัวเข้ามาให้มีคนเลือกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็จะเข้าสู่ว่า
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เป็นกระบวนการเลือกตั้งเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ อา
ทีนี้กระบวนการเลือกตั้งก็ต้องตอบไปอีกค่ะว่า
ค่ะ
อยู่ดีๆจะบอกว่าอ้าวมาเลือกตั้งคงไม่ได้
อืม
กฎหมายให้อำนาจท่านรัฐมนตรีค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
อืม
กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการเลือกตั้ง
ค่ะ
เมื่อปี 64 ก็ได้มีการวางระเบียบขึ้นมาแล้วว่าหืลักเกณฑ์และวิธีการการเลือกตั้งผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้ประกันตนในกรรมการประกันสังคมปี
อ ม
64 มีอย่างไรบ้าง
อืม ค่ะ
ค่ะหลักการสำคัญใหญ่ๆของการเลือกตั้งคือการมีส่วนร่วมถ้าจะต้องเข้ามาในระบบประกันสังคมก็จะต้องมีการสมัครใจเข้ามาเป็นผู้แทนของทั้งสองฝ่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การเลือกตั้งของสำนักงานสังคมนั้นต้องนำเรียนค่ะคือเป็นเรื่องของ เลือกตั้งโดยตรงและลับ
อืมต่างกันยังไงคะพี่
คือต่างกันยังไงหมายความว่า เราเปิดโปร่งใสตรวจสอบได้คนที่จะเข้ามาก็จะต้องสมัครใจเข้ามานะคะแล้วก็จะต้องมีการเปิดรับสมัครนะคะการเปิดรับสมัครนั้นก็หมายความว่าจะต้องมีองค์กรหน่วยงานที่จะมาขับเคลื่อน
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
คุณเอนึกถึงขณะนี้ปัจจุบันค่ะมีการยุบสภาแล้วหน่วยงานกลางที่จะมาดำเนินการคือกกต.
ใช่
นะคะกกต.จะกำหนดวันเลือกตั้งเพราะฉะนั้นถ้าเทียบเคียงกันภายใต้ของสำนักงานประกันสังคมการเลือกตั้งที่มาของคณะกรรมการสังคมเราจะมีคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนเป็นหนึ่งองค์กรที่สำคัญค่ะ
อืม อืม ค่ะ ก็คือมีเอาพูดง่ายๆเรามีกกตที่เรารู้จักเนี่ย
ใช่
มา ดูแลการเลือกตั้งให้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเมื่อกี้บอกว่ามีกกตแล้วก็มีตัวแทนนายจ้างลูกจ้างเข้ามา
ค่ะ
เป็นกรรมการในการดูแลเลือกตั้งด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะทีนี้
อืม
คุณเอถามดีแล้วค่ะว่ากกต.ของประกันสังคมคือใครบ้าง
ใช่ใช่
กกต.ของประกันสังคมนี้เป็นไปภายใต้ระเบียบการเลือกตั้งปี 64 กำหนดไว้9คน
อืม ค่ะ
ค่ะ9คนนั้นก็แสดงว่ามี1ใครบ้างล่ะคะปลัดกระทรวงแรงงานท่านเป็นประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งขออนุญาตใช้คำสั้นๆแล้วกันว่ากกต.ของประกันสังคม
อืม อ๋อกกตประกันสังคม
กกต. ประกันสังคมมันจะได้ไม่ซ้ำซ้อนกับกกต.ระดับประเทศนะคะกกต.ประกันสังคมเขาก็จะมีการดำเนินการเลือกตั้งที่เขาเป็นประธานนะคะเสร็จแล้วองค์ประกอบที่เหลือก็จะมีท่านเลขาธิการ
ค่ะ อืม
ผู้แทนของกระทรวงแรงงานมีใครบ้างล่ะคะมี
อืม
กรมการจัดหางานนะคะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะแล้วก็จะมีผู้แทนภายนอกก็คือกระทรวงมหาดไทยค่ะนะคะแล้วก็ผู้แทนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาจะเป็นผู้มีความรู้ความสามารถก็จะเข้ามาแนะนำในการเลือกตั้งของผู้แทนนายจ้างและผู้ประกันตนได้
ค่ะ ค่ะ อืม อื ม อืม
ส่วนฝ่ายเลขาก็จะมีผู้อำนวยการกองกฎหมายของสำนักงานประกันสังคมและผู้อำนวยการกองนโยบายและแผนงานเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการค่ะ
ค่ะก็คือเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งที่มีสัดส่วนของ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประกันสังคมเนี่ยใช่ไหมคะเรื่องเกี่ยวกับกระทรวงแรงงานหรือหน่วยงานต่างๆที่เป็นผู้แทน
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ
บวกกับ กกตที่มาจากคณะกรรมการการเลือกตั้งจริงๆอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ถูกต้องค่ะมีผู้แทนของกต.มา1 คน
ผู้แทนหนึ่งคน
ค่ะและผู้แทนมหาดไทย1คนมาช่วยรวมกัน
อ๋อก็มีความหลากหลาย
ถูกต้องค่ะก็จะมีทั้งหน่วยงานภายในของกระทรวงแรงงานและมีหน่วยงานภายนอกมาช่วยตรวจสอบแนะนำให้กระบวนการการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความโปร่งใสยุติธรรม
อืม อืม อ๋อค่ะ
ค่ะคุณเอ
ขั้นตอนกระบวนการมันเป็นยังไงคะนับตั้งแต่วันสมัครจนถึง ลงคะแนนกันจริงเนี่ยกระบวนการมันเป็นยังไงบ้างคะท่านรอง
ค่ะ ทีนี้ก่อนจะไปถึงกระบวนการขออนุญาตนำเรียนในเรื่องของหน้าที่
ค่ะ อาได้ค่ะ
หน้าที่ของกกต.หน้าที่ของกกต.นะคะ ย้อนไปนิดนึงค่ะว่าถ้าหน้าที่กกต.จะเริ่มต้นเมื่อไหร่คุณเอนะคะ
อืม
การเลือกตั้งของประกันสังคมหลังจากที่กฎหมายบังคับใช้แล้วเมื่อปี58มีการออกระเบียบปี64นะคะก็มีการให้กกต.เข้ามาทำงานกับประกันสังคมกกต.ก็จะทำหน้าที่ครั้งแรกการเลือกตั้งท่านคุณเอทราบไหมคะว่าเราเลือกตั้งกันเมื่อไหร่24
อืม ค่ะ อืม
ธันวาคมปี 2566นะคะมีการเลือกตั้ง
อื ม 66 นี่ก็ปี68ก็ประมาณน่าจะ2ปีแล้ว
2 ปี2 ปีเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการขับเคลื่อนเพราะว่าอะไรคะคุณเอกรรมการประกันสังคมซึ่งผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้ประกันตนมาจากการเลือกตั้ง
อืม
อยู่ในวาระ2 ปีค่ะ
อืม
คราวละ2 ปีและสามารถที่จะอยู่ในวาระได้อีกคราวละไม่เกิน2ครั้งก็คือหมายความว่าเป็นครั้งที่1ได้เป็นครั้งที่2ได้แล้วก็พักไปนะคะแล้วก็สามารถเข้ามาได้อีกรอบหนึ่งนะคะอำนาจหน้าที่สำคัญคือกกต.ของประกันสังคมก็จะจัดการเลือกตั้ง1สำคัญคือ
ค่ะ ค่ะ อืม
กำหนดวันเลือกตั้ง
ค่ะอา
กำหนดวันเลือกตั้งนะคะกำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของกระบวนการ
ค่ะ
กำหนดวิธีการเลือกตั้งต้องเรียนอย่างนี้ก่อนค่ะว่ากรรมการการเลือกตั้งของประกันสังคมจะดำเนินการภายใต้ระเบียบการเลือกตั้งเป็นหลัก
อืม
นะคะเรื่องของหลักความชอบด้วยกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นพอมีการมาดูแล้วค่ะว่าอำนาจหน้าที่มีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
1. ประกาศการเลือกตั้งว่าจะกำหนดวันที่เท่าไหร่
อืม ค่ะ
แต่ก่อนจะไปถึงระยะเวลาของการเลือกตั้งมันจะมีกระบวนการหลายกระบวนการคือ 1. ประกาศรับสมัคร
อาค่ะ
แต่ก่อนจะประกาศรับสมัครขออนุญาตขอโทษทีนะคะข้ามไปนิดหนึ่งการที่คนจะเข้ามาร่วมได้ก็คือผู้มีส่วนได้เสียโดยตรงฝ่ายนายจ้างและฝ่ายผู้ประกันตนนะคะการที่จะเข้ามาได้งั้นกกต.จะประกาศให้มีการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อืม ค่ะ หมายถึงใช้สิทธิ์เป็นผู้สมัครหรือเป็นผู้เลือกตั้ง
ผู้ เป็นผู้ใช้ก่อน
เป็นผู้ใช้
มันจะมีหลายๆส่วนนะคะหนึ่งต้องมาบอกว่าเหมือนมาแสดงความจำนงว่า
อืม ค่ะ
อยากจะมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งครั้งนั้น
ค่ะ
ทางหน่วยงานก็จะใช้คำว่าผู้ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อืม
นายจ้างก็จะมาขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ประกันตนก็จะมาขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะพอ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบุคคลคนนั้นจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดไว้ด้วย
อืม
มีเงื่อนไขก่อนนะคะค่ะ
ค่ะ
ว่า1จะต้องอยู่ในระบบประกันสังคมคือเป็นสมาชิกกับประกันสังคมอย่างน้อย6เดือนก็คือมีการขึ้นทะเบียนนายจ้างอย่างน้อยหรือผู้ประกันตน6 เดือนใช่
ค่ะ 6 เดือนขึ้นไป อืม
และภายใต้6เดือนนั้นจะต้องมีการนำส่งเงินสมทบด้วย
ค่ะ
แสดงว่ามีความเป็นส่วนได้เสียกับทางสำนักงานประกันสังคมแล้วนะคะหลังจากนั้นกกต.ก็จะมีการกำหนดวันเลือกตั้งและประกาศรับสมัครว่าเอาแล้วนะต่างคุณ
ค่ะ อืม อืม
A เป็นผู้ประกันตนคุณ A มีเงื่อนไขครบลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วคุณ A ก็สามารถมายื่นใบสมัคร
ค่ะ อา
ด้วยตนเองนะคะก็จะมีระยะเวลากฎหมายกำหนดไว้คืออย่างน้อย5วันแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นการให้การมีการส่วนร่วมเยอะๆอาจจะเป็นกำหนด15วันหรือ1เดือนอันนี้แล้วแต่กกต.ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ก็ลักษณะพอประกาศเสร็จแล้วในฝั่งของผู้สมัครรับเลือกตั้งทีนี้เรามาดูฝั่งของผู้ลงคะแนนใช้สิทธิ์เลือกตั้งบ้างผู้ลงคะแนนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะก็จะเป็นเรื่องของเมื่อคุณลงคะแนนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ประกันสังคมก็จะประมวลผลแหละ
อืม
ว่าใครบ้างที่มี
อื
ชื่อที่จะเป็นผู้ลงคะแนนสิทธิ์เลือกตั้งนะคะซึ่งระยะเวลาตรงนี้ค่ะก็ค่อนข้างที่จะมีระยะเวลาพอสมควรนะคะ
ม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ย้อนกลับมานิดนึงค่ะพอเราได้ทั้งผู้สมัครรับเลือกตั้ง
อืม
และผู้ใช้
ผู้ใช้สิทธิ์
สิทธิ์คือลงคะแนนแล้วเนี่ยค่ะกกต.เขาก็จะประกาศ รายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งและมีการตรวจสอบคุณสมัครของผู้รับเลือกตั้งใช้ระยะเวลาอย่างน้อย7วันนะคะคุณเอ
อืม ค่ะ
ระยะเวลามันก็จะบวกเพิ่มไปเรื่อยๆนับแต่วันปิดรับสมัครนะคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะต้องมีการคัดค้านกันละ เพราะเรามีส่วน
หรือว่าคุณสมบัติไม่ได้อืม
ใช่ คนที่โดนปฏิเสธว่าเอ๊ะทำไมไม่รับสมัครฉันนะคะก็จะมีการคัดค้านมีการชี้แจงกันไปเมื่อมีการกระบวนการครบแล้วก็จะมีการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อืม ค่ะ
ค่ะทั้งฝั่งของนายจ้างและผู้ประกันตนอย่างน้อย20วัน
อืม
ระยะเวลาก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆนะคะคุณเอก็20วันแล้วซึ่งช่วงนี้พอประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็จะมีกระบวนการอีกว่า
ค่ะ
ชื่อฉันสมัครไปแล้วฉันลงไปแล้วทำไมไม่มี
ตกหล่น
ตกหล่นก็จะไปขอเพิ่ม
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเอิดว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะนายกนายขอเนี่ยเขาไม่ใช่ผู้ประกันตนหรือไม่นายจ้างก็ไปขอเพิกถอนได้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นระยะเวลาอีกช่วงหนึ่งที่กกต.จะประกาศกำหนดหลังจากเสร็จกระบวนการเรียบร้อยแล้วค่ะในการเลือกตั้งนะคะก็จะประกาศทั้งหมดแล้ว ทั้งหมด35วันที่จะดำเนินการนะคะ
อืม
ท่านดูนะคะระยะเวลาของการดำเนินการตั้งแต่กำหนดวันเลือกตั้งจนถึงประกาศเลือกตั้งเนี่ยค่ะอย่างน้อยเนี่ยก็ประมาณไม่เกิน120วัน
ค่ะ โอ้โฮ3เดือนประมาณนั้น
ใช่ประมาณ 3เดือนซึ่งการเลือกตั้งย้อนกลับไปค่ะในเรื่องของ24ธันวาที่ผ่านมาก็มีการกำหนดวันเลือกตั้งประมาณกันยาก็ใช้ประมาณ90วันเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นครั้งนี้เมื่อมีการเคาะแล้วว่า14กุมภาครบวาระ นะคะกกต.เข้ามาทำงานก็จะวางแผนการเลือกตั้งนะคะประกาศรับสมัครเปิดเพิ่มชื่อถอนชื่อหลักการเดียวกับที่กกต.ระดับประเทศดำเนินการ
เหมือนเลือกตั้งสสอะไรอย่างงี้เลยมีเพิ่มชื่อถอนชื่อตรวจสอบคุณสมบัติ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเราจำกันง่ายๆเลยนะคะท่านรอง 14กุมภาวาเลนไทน์
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะค่ะ
ที่เขาจะครบวาระ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เอาว่าจำกันง่ายๆก็คือ
ค่ะ
พอเพิ่มชื่อถอนชื่อประกาศผู้มีสิทธิ์แล้ว ขั้นตอนต่อไปมีอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
คือพออย่างนี้ค่ะพอมีการลงคะแนนเลือกตั้งในวันที่กำหนดเลือกตั้งแล้วนะคะ ก็จะต้องมีการ จัดลำดับคะแนน
อื
ทำบัญชี1 บัญชีฝั่งทั้งนายจ้างและฝั่งผู้ประกันตนนะคะแล้วสำนักงานประกันสังคมก็จะเลือก7ลำดับ7ลำดับของฝั่งใช่คะแนนสูงสุดเรียงลำดับก่อน7สูงสุดก็1ถึง7ของฝั่งนายจ้าง1ถึง7ของฝ่ายผู้ประกันตน
ม อืมๆ ค่ะ สูงสุด อืม อืม
แล้วก็ทำคำสั่งเสนอกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเพื่อลงนามในคำสั่งแต่งตั้งว่าเป็นผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนในคณะกรรมการประกันสังคม
อืม
อันนั้นคือเสร็จสิ้นกระบวนการ
ค่ะ
ถ้าดูแล้วก็คือกุมภาอาจจะเป็นมีนาเมษาพฤษภา ประมาณนั้น
กว่าจะเสร็จสิ้น
ใช่พฤษภาแล้ว มีประเด็นอีกนะคะคุณเอว่าที่ผ่านมาอาจจะมีการคัดค้านซึ่งระเบียบเลือกตั้งบอกว่าสามารถคัดค้านได้ภายใน7 วันนับแต่ประกาศบัญชีรายชื่อ
อืม หมาย ถึงคัดค้านผล
ใช่คัดค้านผลค่ะหลักการเดียวกันเลยค่ะแล้วก็ให้กกต.พิจารณาได้ภายใน30วัน
อื ม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่พอก็สามารถขอขยายได้2ครั้ง
อา
ครั้งละ 30วันก็บวกไปอีก30ก็เป็น90
คือเอาว่าผู้ที่จะมีสิทธิ์ไป ไปใช้สิทธิ์ตรงเนี้ยไปเลือก
ค่ะ ค่ะ
บอร์ดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือต้องลงทะเบียนก่อนด้วย
ถูกต้อง1 ต้องลงทะเบียน
อา ค่ะ
ค่ะ2ต้องผู้ลงทะเบียนถ้าจะมีใช้สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นสมัครรับเลือกตั้งหรือลงคะแนนจะต้องมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ด้วย
อืม ค่ะอย่างน้อยก็คือจ่ายประกันสังคมมาแล้ว6เดือน
ใช่ค่ะค่ะ
อืมแล้ววันที่ไปเลือกเนี่ยคือใช้วิธีเลือกยังไงคะเป็นออนไลน์หรือว่าไปหย่อนบัตรหรือยังไง
โดยระเบียบเนี่ยค่ะขอบคุณคุณเอมากสำหรับคำถามนี้ค่ะปกติเลือกตั้งโดยตรงและรับมันจะมี2วิธีค่ะคือ1เข้าไปเขียนหมายเลขในคูหา
ค่ะ ค่ะ ไปกา อืม
ไม่ได้การนะคะเพราะว่า
อ๋อเป็นเขียนหมายเลขอ๋อโอเค
จำนวนของเขียนหมายเลขเลยนะคะหรือด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์
อืม
แต่ทีนี้กระบวนการวิธีการอิเล็กทรอนิกส์หรือเป็นเรื่องของเข้าคูหาเนี่ยก็จะเป็นอำนาจหน้าที่ของกกต.
อืม
ของประกันสังคมเป็นคนกำหนดแต่ในเบื้องต้นคราวที่ผ่านมาจะเป็นเรื่องของการเข้าไปคูหา
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ใส่หมายเลขที่เลือกค่ะ
อืมค่ะทีเนี้ยเราคุยกันมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะมีคำถามนะว่าเอ๊ะแล้วทำไม
ค่ะ
เราถึงต้องให้ความสำคัญกับการไปเลือกคณะกรรมการ
ค่ะ
บอร์ดประกันสังคมเนี่ย
ค่ะ
เพราะอะไรคะพี่เพราะว่าบอร์ดชุดนี้เขาจะทำอะไรให้พวกเรา
บอร์ดประกันสังคมอย่างที่เรียนทราบค่ะว่ากองทุนประกันสังคมนะคะตั้งขึ้นในระบบของสำนักงานประกันสังคม
อืม อืม
จัดเก็บและจ่ายสิทธิประโยชน์นะคะแล้วก็นำไปลงทุน
อืม ค่ะ
กรรมการประกันสังคมเป็นผู้ที่มีบทบาท
อืม
สำคัญส่วนหนึ่งในการที่จะบริหารจัดการนะคะในเรื่องของการที่มาคิดมาทำมาพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิประโยชน์ในเรื่องของการลงทุนนะคะหรือข้อสำคัญคืออาจจะเป็นเรื่องของการเสนอแนวคิดต่างๆให้ท่านรัฐมนตรีเพื่อท่านที่จะไปพัฒนาปรับปรุงสิทธิประโยชน์ต่างๆหรือมีแนวนโยบายต่างๆอย่างเช่นกรณีที่ผ่านมาเห็นท่านคุณเอเห็นไหมคะเรื่องของอุทกภัยนะคะสู้รบชายแดนนะคะก็มีการออก
อืม ค่ะ อืม อื ม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
กฎกระทรวงในเรื่องของการขยายระยะเวลาการนำส่งเงินสมทบ
ส่งสมทบ
แล้วก็กำลังลดอัตราเงินสมทบใน 9 จังหวัดพื้นที่เพราะฉะนั้นบอร์ดประกันสังคมค่อนข้างมีความสำคัญในการที่จะมา
อืม อืม
พัฒนางานของสำนักงานประกันสังคมดังนั้นค่ะก็ยังอยากจะเรียนยืนยันกับคุณเอว่าที่มาของบอร์ดประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนายจ้างผู้ประกันตน1มาจากการเลือกตั้งแน่นอน2สำนักงานประกันสังคมก็จะต้องมีการดำเนินการเลือกตั้งนะคะ14
อืม
กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ครบ2ปีเพราะฉะนั้นตั้งแต่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปก็จะเป็นหน้าที่ของกกต.สำนักงานประกันสังคมท่านก็จะเข้ามาพิจารณาจัดการให้เลือกตั้งเรียบร้อย
ค่ะ อืม อืม
นะคะแต่ทีนี้ค่ะคุณเอการเลือกตั้งของประกันสังคมที่ผ่านมาครั้งแรก มันอาจจะต้องมีปัญหาอุปสรรคคุณเอ
ครั้งแรกก็ปี2566
ถูกต้องค่ะทีนี้พอมันมีปัญหาอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นระดับเจ้าหน้าที่หรือคนไปลงคะแนนหรือผู้แทนนายจ้างลูกจ้าง
อืมๆ
ก็เลยมีการมาสำนักงานประกันสังคมก็เลยมีการคิดว่าน่าจะมีการทบทวนปรับปรุงระเบียบปี 64 ค่ะคุณเอ
อ๋อ ค่ะๆ
ซึ่งอันนี้ค่ะสำนักงานประกันสังคมก็ได้มีการถอดบทเรียน
อืม
นะคะมารับฟังทางเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัตินะคะที่เขาจะเป็นคนหน่วยปฏิบัติที่จะรับเรื่องของการเลือกตั้งนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการรับฟังความคิดเห็น
อืม ค่ะ
โดยเชิญผู้มีส่วนได้เสียผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นนายจ้างลูกจ้างหน่วยงานภาครัฐ
อืม อืม
มานั่งฟังมานั่งดูซิว่าเอ๊ะระเบียบตั้งแต่ข้อ1จนถึงข้อสุดท้ายในทางปฏิบัติผลเป็นอย่างไรควรจะทบทวนอย่างไรบ้างค่ะคุณเอ
อื ม ค่ะเท่าที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่เราได้ถอดบทเรียนว่าเราอาจจะต้องมีการปรับ
ค่ะ ค่ะ
ระเบียบหรือวิธีอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะที่เราพอจะเห็นปัญหาแล้วพอจะพูดได้ในช่วงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ปัญหาแรกค่ะเรื่องของการเข้าคูหา
อ๋อเหรอคะเป็นยังไงคะพี่
เข้าคูหาการที่เลือกตั้งต่างๆนะคะเรื่องงบประมาณนะคะเรื่องจำนวนการเข้าคูหาการจับจดเบอร์บางทีอาจจะจำนวนเยอะ
ค่ะ อื ม ค่ะ อื
นะคะคนก็อาจจะจำไม่ได้นะคะหรือกรณีที่ว่าที่เลือกตั้งอาจจะมีจำนวนน้อยเกินไปนะคะอันนี้อาจจะต้องเป็นหรือระเบียบให้ดุลพินิจกับเจ้าหน้าที่มากเกินไป
ม ค่ะ ค่ะ อื
ในการจะตีความ
ม อืมต้องตีความอะไรคะอย่างเช่น
นะคะเราก็จะมาทบทวน ตีความอย่างเช่นว่าการเพิกถอนชื่อเอ๊ะเขามายื่นคำร้อง
อ๋อ
มีประเด็นอะไรที่สามารถจะต้องแก้ไขบ้างหรืออะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ข้อเหตุผลฟังขึ้นไหมนะคะการเพิ่มชื่อถอนชื่อบางทีอาจจะต้องมีการทบทวนในเรื่องรายละเอียดต่างๆนานานะคะ
อืม อืม
ส่วนฝั่งในเรื่องของตัวระเบียบเองก็อาจจะเป็นเรื่องของว่ามองดูแล้วเอ๊ะหน่วยเลือกตั้งที่เป็นการรับฟังมานะคะหน่วยเลือกตั้งเพียงพอไหมที่เลือกตั้งเพียงพอไหมเจ้าหน้าที่เพียงพอไหมต้องเรียนคุณเออย่างนี้ค่ะว่า ในการที่จะมีการเลือกตั้งนะคะไม่ว่าอุปกรณ์หรือสถานที่นะคะหนึ่งเนี่ยก็จะอาจจะมีการขอสนับสนุนจากสำนักงานกรรมการการเลือกตั้งของประเทศ
อืมค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะตัดในปัญหาเรื่องงบประมาณไปแต่อุปกรณ์เราต้องไปยืมเขาต้องไปอะไรดำเนินการต่างๆนานาอันนี้ก็คือเป็นปัญหาอุปสรรคอย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะสำนักงานประกันสังคมก็เลยมีการสรุปเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นถอดบทเรียนหรือรับฟังความเห็นส่งให้กรรมการประกันสังคมซึ่งท่านกรรมการประกันสังคมก็เห็นความสำคัญว่า ในเมื่อกฎหมายมีการบังคับใช้แล้วถ้ายังมีปัญหาอุปสรรคก็ควรทบทวนท่านก็เลยแต่งตั้งอนุกรรมการขึ้นมา1ชุด
อืม อ๋อค่ะ
อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่ทีนี้กระบวนการการแก้ไขของการแก้ไขระเบียบค่ะ
อืม ค่ะ
จริงๆถ้ามองดูในภาพใหญ่ของระดับประเทศรัฐบาลมองในเรื่องว่ากฎหมายที่บังคับใช้ทุกฉบับของหน่วยงานภาครัฐควรจะต้องมีการทบทวน
ค่ะ
เราก็เลยต้องมีการประเมินผลสัมฤทธิ์แล้วก็รับฟังความเห็นเพื่อที่จะเอามาทบทวนอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม
step คือ1อนุกรรมการแก้ไขอยู่นะคะเราจะต้องมีการรับฟังความเห็นทางระบบกลางของกฎหมายหรือจะอาจจะมีการ onsite กันเกิดขึ้นนะคะ
อื
ซึ่งถ้ามีการรับฟังความคิดเห็นทางประกันสังคมคงจะต้องมีการประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะคะ
คือเราผู้ประกันตนเนี่ยก็ อยากถ้าเกิดว่าอยากจะมีส่วนในการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยเราต้องติดตามข่าวสารอะไรยังไงคะ
ค่ะ ค่ะอย่างนี้นะคะขออนุญาตเรียนคุณเอเป็นช่วงๆนะคะว่าจริงๆประกันสังคมเนี่ยพอทราบว่าปี 69 จะต้องมีการเลือกตั้งผู้แทนทั้งสองฝ่าย
อา
1 ประกันสังคมขยับตัวในการประชาสัมพันธ์ให้เห็นว่า
อืม
อย่างที่นำเรียนคุณเอว่าบอร์ดประกันสังคมเป็นใครยังไงที่มาเป็นยังไงเราก็ประชาสัมพันธ์
ค่ะ
2 ถ้าต้องมีการรับฟังความเห็นประกันสังคมจะมีการเผยแพร่ชี้แจงนะคะและบอกว่าในช่วงระยะเวลานี้จะมีการรับฟังความเห็นผู้ประกันตนนายจ้างก็สามารถเข้าไปในระบบกลาง
อื ม อืม
onsite เว็บไซต์ของสำนักงานกฤษฎีกาได้นะคะ
อืมค่ะ
ก็สามารถดำเนินการได้ค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่มีคือมันมีความสำคัญแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคนด้วยนะคะอย่างที่บอกว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
บอร์ดเนี่ยก็เหมือนว่าเขาไปทำหน้าที่แทนเราไม่ว่าจะสิทธิประโยชน์ต่างๆการใช้เงินไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทิศทางไหนอย่างไรอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะทีเนี้ย
ค่ะจ้ะ
ในส่วนของผู้ ปีหน้าเนี่ยที่กำลังจะมาถึงเราจะต้องมีการเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้ท่านรองเนี่ยช่วยเน้นย้ำหรืออยากจะฝากอะไรเพิ่มเติม
ค่ะ
กับความสำคัญตรงนี้หรือว่าใครที่อยากเข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ยเรียนเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะประการแรกนะคะก็ สำนักงานสังคมจะ ประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึงสำหรับนายจ้างและผู้ประกันตนนะคะ9ช่องทางนะคะซึ่งท่านก็สามารถดูได้ทางเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม TikTok นะคะ ดำเนินการต่างๆนะคะแล้วก็2ในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยค่ะก็ต้องมีเรื่องของการคุณสมบัติให้ครบถ้วนนะคะในเรื่องของท่านจะเป็นสมาชิกต่างๆนานาอย่างที่เราเป็นตามหลักเกณฑ์ก็คืออยู่ในระบบประกันสังคมมา6เดือนแล้วนะคะมีการนำส่งเงินสมทบเพราะสำนักงานสังคมมองลักษณะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
คุณเป็นคนสำคัญพอเป็นคนสำคัญปุ๊บคุณจะต้องมีความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็มีการปฏิบัติถูกต้องภายใต้กฎหมายถูกต้องก็คือการนำส่งเงินสมทบถูกตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดนะคะ
อืม ค่ะ
มีความรู้ความเข้าใจในระบบประกันสังคมมันก็เลยมีการกำหนดระยะเวลาที่จะอยู่ในระบบของประกันสังคมค่ะคุณเอ
อืมค่ะช่องทางของประกันสังคมที่เราจะสามารถติดตาม
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวหรือว่าตรวจสอบข้อมูลของตนเองได้นี่มีช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆเบื้องต้นขณะนี้นะคะเบื้องต้นคือเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมนะคะแล้วถ้าเป็นช่วงแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็จะเป็น SSO Plus ซึ่งทั้งนายจ้างและผู้ประกันตนสามารถโหลดแล้วก็ส่วนตัวของตัวเองดูเข้าไปดูได้หมดเลยช่องทางนะคะนอกนั้นก็จะเป็นเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม
อืม
Instagram นะคะ Line OA ต่างๆนะคะมีทุกช่องทาง9ช่องทางค่ะคุณเอ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
มีคือเข้าใจว่าประกันสังคมเนี่ยมีพัฒนาการ
ค่ะ
มากๆเลยทีเดียวนะคะหลังจากที่เราก็ผ่านพ้นการให้บริการกับพี่น้องประชาชน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิดว่าในอนาคตเนี่ยยังมีอะไรที่เป็นความท้าทายที่รอสำนักงานประกันสังคมอยู่อีกไหมคะ
สำคัญอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของการดูแล
อืม
การดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาสิทธิประโยชน์ นะคะให้ครอบคลุมการดำรงชีวิต
ค่ะ ค่ะ
กับผู้ประกันตนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะต้องคำนึงถึงในเรื่องของเสถียรภาพของกองทุนประกันสังคมเป็นหลักด้วยค่ะคุณเอเพราะฉะนั้นบทบาทสำคัญของกรรมการประกันสังคมที่จะเข้ามามีส่วนร่วมก็จะสามารถที่จะมากำหนดแนวนโยบายแล้วก็กำหนดสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนให้มีผลประโยชน์ที่ได้รับสูงสุด
อืม
ค่ะ
อืมค่ะนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเป็นแต่ละก้าวย่างของประกันสังคมอะนะคะที่ต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยหมุดหมายสำคัญ
ค่ะ
ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ย
ค่ะ
นึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวหรืออะไรก็อยากให้เข้ามามีส่วนร่วมและนี่คือช่องทางติดต่อต่างๆนะคะว่า
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
มีช่องทางอะไรบ้างเนี่ยมีเว็บไซต์ sso.go.th มี
มี LINE
Line Facebook
ค่ะ Facebook ค่ะ
ข้างล่างคือ YouTube นะคะ
YouTube ใช่ Instagram TikTok
Instagram นะคะ แล้วก็มี TikTok มี X อุ้ยเยอะมากเลย
ค่ะ
มีสายด่วน นี่ดิฉันก็โทรบ่อยนะ
ค่ะ 1506
แล้วเขาบริการดีๆนะคะท่านรอง
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
แอปพลิเคชันนี่ก็ใช้บ่อย คืออยากจะบอกเลยว่าแอปพลิเคชันของสำนักงานประกันสังคมเนี่ย
ค่ะ
SSO
ค่ะ
แอปนะคะ
ค่ะ
คือเราตรวจสอบข้อมูลอะไรทุกอย่างเราอาจจะลืมเลือนไป
ค่ะ ค่ะ
บางทีแบบเฮ้ยเราส่งประกันสังคมเดือนนี้ยังจำไม่ได้ หรือว่าเรา
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เรื่องสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่พอใกล้จะเข้าสู่ช่วงของการเกษียณอายุเนี่ยก็สำคัญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่จะต้องตรวจสอบสิทธิ์
ค่ะ
เพื่อให้เรายังได้สิทธิ์ตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือ ช่องทางที่เราจะติดต่อได้
ค่ะ ก็ มีฝากคุณเอนิดนึงค่ะว่ายังไงสำนักงานประกันสังคมนำเรียนข้อเท็จจริงชัดเจนเลยค่ะว่าผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนและนายจ้างจะต้องมาจากการเลือกตั้ง
เอาเชิญค่ะ อืม
2จะมีการเลือกตั้งแน่นอนในปี 2569 นะคะซึ่งสำนักงานสังคมก็จะต้องมีหน้าที่ดำเนินการตามกฎระเบียบที่กำหนดไว้นะคะส่วนช่องทางเนี่ยค่ะถ้านึกอะไรยังไม่ออกไม่ทันใจก็1506ค่ะคุณเอ
ค่ะ อืม ค่ะอันนี้ก็คือช่องทางต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมว่าเราทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปมีส่วนในการกำหนดบทบาท แล้วก็การที่จะให้สิทธิประโยชน์กับพวกเราเองผู้ประกันตนผ่านช่องทางของบอร์ดประกันสังคม
ค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกพวกเขาเข้าไปทำหน้าที่ให้กับเรา
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ท่านรองโฆษกคุณมาลากาลัญ
ค่ะ
ห่อประทุมผู้ตรวจราชการกรมสำนักงาน ประกันสังคม แล้วก็เป็นรองโฆษกสำนักงานประกันสังคม วันนี้เราทั้งคู่นะคะ
ค่ะ
ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณ PTT Group เคียงข้างสังคมไทย ด้วยลมหายใจเดียวกันนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ